นี่มีหลายทางที่จะเอาชนะ Guddan นะแต่ทำไมอันตราทำแบบนี้ล่ะเนี่ย ฉันเกลียด Guddan ก็จริง แต่ฉัน จะยอมให้ Guddan ขายหน้าขนาดนั้นได้ยังไงเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ ฉันจำได้ ตอนที่ฉันจะโดนไล่ออกจากบ้าน Guddan มาหาฉัน แล้วเธอก็มาช่วยฉันเอาไว้ อันตรานะ เธอน่ะเป็นคนบ้านะอันตรากำลังสะใจกับงานนี้แต่ว่าฉันน่ะกลับต้องไม่สบายใจแบบนี้ หลับตาเมื่อไหร่ฉันก็สงสาร Guddan Guddan จะขายหน้าขนาดนั้นเลยนะเนี่ย โอ้พระเจ้าฉันรู้สึกแย่ ฉันจะทำยังไงดีฉันจะแก้ไขยังไงดีล่ะ
นี่สรุ จะพูดถึงแม่ทำไมกันเนี่ยฮะ เธอพูดอะไร
ฉันไม่ได้พูดอะไร <laughs> นี่ลักษมีเธอเข้าใจผิด ที่จริงเนี่ยฉันสายตาไม่ดีนะฉันก็เลยขยับตาไปมาแบบว่าบริหารตาแบบเนี้ยอะอะอะ
นี่สรุเธอคิดว่าฉันโง่เหรอ ฉันรู้นะว่าเธอน่ะ แล้วก็อันตรากำลังวางแผนที่จะทำร้ายแม่อยู่ฉันรู้ แล้วบอกมาสิว่าแผนน่ะมันคืออะไรกันแน่
สิ่งที่อันตรากับฉันทำมันไม่เกี่ยวกับเธอเลยนะ เธออย่ามายุ่งกับฉันเข้าใจไหมฮะเธอน่ะเลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านได้แล้วฉันน่ะไม่อยากให้เธอมายุ่งเฮ้ย นี่
นี่ซารุ
อะไรเหรอ
ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนแม่ก็จะต้องชนะแน่นอนอันตราเนี่ย จะไม่มีทางชนะได้
งั้นเหรอ เธอยังจะแคร์เรื่องชนะอีกเหรอเธอไม่รู้เหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ Guddan บ้างนะฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ แล้วเธอจะทำอะไร บอกมานะซารุบอกมาว่าจะทำอะไร
นี่ลักษมีฉันไม่มีอะไรจะบอกนะถ้าอย่ามาขวางฉัน การเต้นน่ะมันกำลังจะเริ่มต้นแล้วฉันจะไปฉลองชัยชนะของแม่สามีของฉันยังไงล่ะเธอเข้าใจเอาไว้ด้วย แล้วแม่สามีเธอน่ะ อย่าเพิ่งขายหน้าไปไหนแล้วกัน
ฉันมั่นใจ ว่าอันตรายจะต้องวางแผนอะไรเอาไว้แน่ๆเลยซารุยังดูกลัวขนาดนั้น สองคนนั้นจะทำอะไรกันแน่นะ มันมันคืออะไรอะ คุณฮอนดาคะ คุณคือแขกพิเศษของเรานะฉัน อยากจะให้คุณเล่นกลองให้หน่อยนะคะงานนี้พี่สะใภ้ของคุณจะได้เต้นรำไปด้วยไง คุณว่าเป็นแบบนั้นดีไหมล่ะคะน่าจะดีนะคะเร็วเข้า เร็วเข้าสิคะ
ชอบเลยล่ะชอบมากๆเลยจัดมาเลย
พูดอะไรนะอันตรา ฉันจะเต้นรำแล้วก็ ทำให้งานนี้เป็นที่น่าสนใจ ด้วยความช่วยเหลือของคุณฮอนดาใช่ไหมคะ
ได้สิได้เลยถ้าเราสองคนร่วมมือกันเนี่ยอะไรอะไรมันก็พิเศษได้ทั้งนั้นแหละนะเป็นไปได้อยู่แล้วสบายมาก
Guddan การแสดงของเธอมันจะล้มไม่เป็นท่า วันนี้เธอต้องขายหน้าจะเต้นก็เต้นให้สบายใจไปเลยนะ นั่นแหละที่ฉันต้องการ งานนี้เธอได้ขายหน้าแน่นอน Guddan
โอ้โหพระเจ้าแบบนี้ฟังดูดีมากเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีผู้หญิงสวยสองคนขนาดนี้เต้นรำให้กับฉันดีใจจริงๆเลยโอ้โหน่าอิจฉามากเลยฉันเนี่ย อักชัดจินดาวเนี่ยน่าเบื่อจะตายทำไมเขาถึงได้มีผู้หญิงดีๆในชีวิตจังเลยนะน่าอิจฉานะว่าไหม พระเจ้าเขากำลังจะแต่งงานแท้ๆแต่นี่มันเหมือนงานสังเกตของฉันเลย ฉันนี่เหมือนกับราชาเลยนะวันนี้ราชาที่จะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง วันนี้ฉันจะประกาศว่าฉันจะทำให้ทุกคนได้ทุกอย่างที่สมหวัง ถ้าคนคนนั้นสามารถชนะการแข่งขันแล้วทำให้ฉันประทับใจได้ยังไงแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอแนะนำผู้เข้าแข่งขันหน่อย ด้านขวาพี่สะใภ้แสนน่ารักคนเก่งซึ่งก็คือ Guddan คนนี้นี่ไงล่ะ และด้านซ้าย พี่สะใภ้คนปัจจุบันทั้งสวยและก็ร้อนแรงอันตราคนนี้นี่ไง สาวๆ พร้อมหรือยัง ว่ายังไงพร้อมหรือเปล่าล่ะ
พร้อมไหม
ฉันพร้อมเสมอ
งั้นจะมัวรออะไรกันอยู่แล้วมาเต้นกันเลย เริ่มได้
โอ้พระเจ้า ขอลา Guddan เต้นแรงแบบนี้ผ้าหลุดแน่ๆเลยล่ะ ไม่นะ โถไม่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 นะ เราทนดูไม่ได้อะ เฮ้ย ไม่มีอะไรสำคัญไปกับฉันเท่ากับเงิน ฉันรักเงิน รักยิ่งกว่าอะไร ทั้งนั้นฉันเกลียด Guddan พอๆกับเงินด้วย ฉันอะฉันไม่สนว่า Guddan จะเจ็บปวด แต่ฉันก็ไม่อยากจะให้เพื่อนผู้หญิงด้วยกันโดนทำร้ายแบบนั้น อันตราทำไมถึงไม่ทำให้ Guddan ขาหักหรือว่าอะไรกันนะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมต้องให้ Guddan แก้ผ้าด้วยอ่ะ เฮ้ย คือ
เธอว่ายังไงนะ อันตราไปแก้ชุดแม่เอาไว้อย่างนั้นน่ะเหรอฮะ บอกฉันมาสิ
เธอบอกว่าเธอไม่รักฉัน แต่เธอเต้นเพลงนี้อย่างกับว่าเป็นเมียที่กำลังมีความสุขกับความรักแล้วเต้นเพื่อสามี เธออาจจะโกรธฉันแต่ว่าเธอยังมีใจให้ฉันอยู่
ลุงน่ะไม่ต้องมาช่วยฉันหรอกนะ งานนี้ฉันชนะเองได้อยู่แล้ว
ลักษมีหายไปไหนนะ
เธอเป็นคนที่วางแผนให้แม่ขายหน้าขนาดนั้นเลยเหรอซารุฮะ เธอขายวิญญาณแล้วเหรอแต่ฉันน่ะฉันยังไม่ขายนะ ฉันไม่ยอมให้แม่เป็นอะไรแน่นอน อันตราจะไม่มีทางทำอะไรน่าขยะแขยงแบบนั้นได้เข้าใจเอาไว้เลยนะ
ลักษมีเธอห้ามทำอะไรทั้งนั้นนะ
แล้วเธอจะทำไม ก็เอาสิฟาดฉันเลยสิเอาสิ ทำไมเธอถึงต่ำขนาดนี้นี่ฟังให้ดีนะ เธอเลิกเข้าข้างอันตราแล้วหันมาหาแม่ได้แล้วเข้าใจไหมฉันสัญญาว่าแม่กับทั้งครอบครัวจะให้อภัยเธออย่างแน่นอนแต่ว่าเธอน่ะจะต้องกลับตัวให้ได้นะ
นี่ลักษมีฉันจะทำแบบนั้นไปทำไมถ้าฉันไม่มีชีวิตอยู่ต่อน่ะเธอไม่รู้จักอันตรานะอันตราน่ะเธออันตรายมากไม่มีใครหนีอันตรายได้หรอกนะบ้านจินดาก็ทำไม่ได้นะ ไม่ฉันไม่อยากจะเป็นศัตรูกับอันตราแล้วก็ทำร้ายตัวเอง ฉันยอมรับว่าสิ่งที่อันตราทำน่ะมันผิดนะแต่ Guddan ไม่ควรจะไปยุ่งกับคนชั่วอย่างอันตราอยู่แล้วตั้งแต่แรกนี่นาเข้าใจไหม
ถ้าเธอคิดแบบนั้นฉันก็ไม่สนหรอกนะ แต่ฉันจะไม่ยอม ให้อันตราทำสำเร็จอย่างแน่นอนเลยล่ะเข้าใจไหม
ลักษมีเธอห้ามไปนะ
ซารุเธอห้ามฉันไม่ได้หรอกฉันไม่กลัวเธอแล้วฉันก็ไม่กลัวอันตราเหมือนกันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ลักษมีฉันบอกให้เธอฟังแล้วฉันขอโทษจริงๆ ฉัน ฉันไม่อยากจะทำร้ายเธอ แต่ว่าจะให้ฉันทำยังไงฉันขอโทษฉันฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษ มีอะไรเหรอซารุ เธอหน้าซีดขนาดนั้นทำไมกันอะอะไรเหรอ ซีดซีดอะไรเหรอ นี่ธุรคาเธอพูดอะไรเนี่ยไม่นี่มากับฉันหน่อยสิมะเดี๋ยวก่อน เอ่อ ฮะฉันไม่รู้ว่าลักษมีหายไปไหนเห็นลักษมีบ้างไหมไม่ อ๋ออ๋อใช่เออนี่ธุรคาฉันเห็นลักษมีไปที่ที่ห้องน้ำลักษมีอยู่ตรงนั้นล่ะ ในห้องน้ำน่ะ นี่มากับฉันสิเออมันมีอะไรให้ทำตั้งเยอะเลยนะ
เปิดประตูนะ มีใครอยู่ไหม ส่งข้อความหาเอเชดีกว่า มีแต่เขาเท่านั้นที่หยุดอันตราได้ ถ้าอันตราทำสำเร็จ Guddan ไม่มีหน้าไปเจอใครอย่างแน่นอนเลยล่ะ ไม่นะ เราต้องโทรเดี๋ยวนี้เลย
พอได้แล้ว เลิกดราม่านี่ซะ ที่คุณทำอะไรขนาดนี้มันทำให้ผมเชื่อแล้วว่าคุณเกลียด Guddan มากกว่าอะไรจริงๆคุณคิดจะขายศักดิ์ศรีของ Guddan เพื่อชัยชนะอย่างนั้นเหรอ ผมจะไม่มีทางให้อภัยคุณแน่นอนอันตราจำคำพูดของผมเอาไว้ให้ดี ผมบอกคุณเอาไว้เลย ว่าคุณจะต้องเสียใจ คุณจะต้องเสียใจ จำเอาไว้
นี่ นี่คุณหลอกฉันด้วยการปลอมตัวเป็นคุณฮอนดาอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ แล้วฉันก็เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดนี่ นี่คุณทำทุกอย่างเพื่อทวงสมบัติที่ฉันได้รับมาใช่ไหมฮะ คิดเหรอว่าแค่คุณตบฉันแล้วฉันจะกลัวนะคิดเหรอว่าฉันจะเซ็นสัญญาเพราะความกลัวอย่างนั้นนะฮะไม่เลยไม่ ไม่เลยสักนิด มันจะไม่จบแบบนั้นแน่นอนรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นฮะคุณจะต้องแพ้ คุณจะต้องออกไปเป็นขอทานข้างนอกนั่นนะ คิดว่าเก่งนักใช่ไหมคอยดูก็แล้วกัน ทุกคนจะต้องไร้บ้านอยู่อย่างแน่นอนเลยล่ะ จะไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครสงสารฉันบอกเลยนะแล้วฟังเอาไว้ให้ดีถ้าไม่เหลืออะไรแล้วฉันจะแก้แค้นทุกคนในเมื่อก็รู้ทุกอย่างแล้วนี่ แสดงว่ารู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันเป็นคนฆ่าพี่ชายตัวเอง รู้หรือยังล่ะฮะว่าฉันจะทำลายครอบครัวนี้ให้หมดเลยคอยดูก็แล้วกันนะ ว่าฉัน คนนี้จะทำอะไรได้บ้างกับครอบครัวนี้คอยดูก็แล้วกัน ในตอนแรกฉันจะฆ่านางแก่นี่ฆ่าด้วยมือตัวเองเลยหลังจากนั้นฉันก็จะฆ่า Guddan คนไร้ประโยชน์คนนี้ แล้วท้ายที่สุดคุณก็จะต้องตายตายอย่างทรมานที่สุดเลยคุณทำทุกอย่างเพื่อหักหลังฉัน คุณทำแบบนั้นทำไมกัน คุณไม่ได้แค่ทำผิดนะแต่คุณกำลังขุดหลุมฝังตัวเองอยู่เข้าใจไหม ฉันไม่ปล่อยคุณไปแน่ฉันจะฆ่าคุณให้ได้
อันตรา